สวัสดีครับผม ช่างด้นมาแล้วครับผม วันนี้ช่างด้นพามา ดักปลาไหลนะครับผมในคลองนะครับผมนี่คลองนะครับผม น้ำลึกด้วยครับผมแต่ มันเป็นหญ้า อยู่ที่ผิวน้ำครับผม ผมมาเซอร์เวย์ไว้สองสามวันแล้วครับผม ก็เลยอยากลองเอา ตุ่มดักปลาไหลนะผมมาใส่ นี่ครับตุ่ม ดักปลาไหล เหยื่อที่ผมใช้ก็ เป็น ปลานะครับผมปลาเน่า ไม่ได้ตั้งใจให้มันเน่าหรอกครับผมแต่ว่าลืมเก็บเข้าร่มครับผมอยู่ กลางแดดทั้งวันครับปลาตายหมด ครับผมก็เลยลองมาใส่ครับผม ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่าครับ หมายลกๆแบบนี้ครับผม เดี๋ยวรอชมครับผมว่าจะเป็นยังไง ครับเดี๋ยวลองใส่ดูครับผม ตุ่มมาไม่สวยนะครับผมเพราะว่าฝุ่นครับผมผมไม่ได้ล้าง เอามาเอามาแล้วก็มาใส่เหยื่อครับผม นี่ครับ ปลากระดีกับปลาสลิดครับผม ลองมาใส่ดูนะครับ ผมต้องแหวกหญ้าครับผมเพราะว่า หนาจนหญ้าคาขึ้นข้างบนนะครับผม แหวกหญ้าเป็นรูครับผมผมเตรียมพื้นที่ไว้ แล้วออกเขย่าอย่างนี้ครับผม ให้กลิ่นมันแตกตัวครับผม เดี๋ยวผมจะ เอาของล้อมสักนิดนะครับผมให้มันอยู่ดีๆครับผม นี่ครับ เอา ต้นผักตบครับผม ทับไปเลยครับผม กันมันขยับครับ เสร็จไปหลังนึงครับผมผมดักมาได้ ห้าหกหลังแล้วครับผม ตรงไหนลงได้ก็ลงครับลงไม่ได้ก็ ไปลงที่อื่นนี่ครับ คลองนี้ค่อนข้างยาวครับผมแล้วก็รกแบบนี้ตลอดครับผม นี่ถ้าตกไปก็ จมครับผมเพราะว่าน้ำลึก แต่ทางฝั่งมันยัง มันเป็นลาดลงไปครับผมไม่ชัน พอเดินได้ครับ แล้วก็วาง ตุ่มได้ เดี๋ยวผมหาที่ลงแถวๆนี้ครับอีกสักอัน ต้องแหวกครับผม นี่ครับ เดี๋ยววันหลังจะลองเอาเบ็ดโฟมมาใส่ดูครับผมถ้าจะได้ผลดี เดี๋ยวรอดูผลงาน ตุ่มก่อนว่าเป็นยังไงครับผม อีกทีหนึ่ง ต้องเคลียร์ด้านล่างให้โล่งๆครับผม นี่ครับ แล้วก็เอาหญ้าล้อมๆไว้ครับผมเป็นอันเสร็จ โอเคครับผม นี่ครับอีกหลังหนึ่งครับผม ต้องแหวกแบบนี้ครับผม แล้วก็ใส่ลงไป ข้างล่างมันก็โล่งครับผมแต่ว่าข้างบนมันเป็น รอยมันเป็นจอกแหนนะครับผม แล้วมันหนาแล้วยามก็ขึ้นครับผม ครับดูสภาพไม้ครับผม เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เลยครับผมว่าจะมีผลงานมา ฝากท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับผมจะหมานหรือเปล่าครับ รอติดตามชมครับผมเดี๋ยววันนี้ผมขอตัว ดักอีกสองสามหลังนะผมที่เหลืออยู่ โอเคครับ รอชมพรุ่งนี้เลยครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม ก็ไม่เช้าเท่าไหร่ครับผมหนึ่งโมงครึ่งแล้ว มอแต่ทำธุระครับผมกว่าจะได้มา มาเก็บ กับดักกันครับผม เก็บตุ่มผมว่าจะไม่เก็บนะครับผมไว้อีกสักคืน เผื่อฟุกนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะมีปลาไหลเข้าหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับผม รอดูกันครับ ว่าจะเป็นยังไง ครับบรรยากาศ ตอนเช้าๆ ตรงนี้อยู่ ข้างทางด้านนอกนะครับผม ผมดักไว้ สองหลังนะครับผมตุ่ม นี่อันหนึ่งครับผม จะมีตัวหรือเปล่า ครับ เหยื่อปลาเน่าครับผม เน่าโดยไม่ได้ตั้งใจครับผม <laughs> ลืมเก็บครับ ไม่มีครับผม ผมจะดักไว้อีกสักคืนครับ เผื่อจะมีปลามา เดี๋ยวผมขอดักก่อนครับผม หลังที่สองครับผม จะมีตัวหรือเปล่า หลังแรกไม่มีแล้ว โอ้หลังนี้ น้ำค่อนข้างลึกครับผมตรงนี้โอ้เหยื่อลอยหมด มีตัวหรือเปล่า ไม่มีเลยครับผม เดี๋ยวขอดักไว้ต่ออีกสักวันครับผม มาดูอีกหลังหนึ่งครับผมที่ดักไว้ นี่ครับผม ตรงนี้จะมีตัวหรือเปล่า จะหมานสักตัวไหม ไม่มีครับผม ขอดักไว้ต่อ โอ้มันน่ามีมากๆเลยครับผม นี่ครับทำเล เดี๋ยวดู หลังต่อไปครับผม นี่ครับ น่ามีปลาไหลมากครับที่ผม มาดูไว้ แต่ผิดคาดครับผม นี่ครับป้าแล้วนี่ครับ ต้องมีครับ ตัวใหญ่ครับ หนึ่งตัวแล้วครับผมหนึ่งแต้มครับ ขอไปเอาของใส่ก่อนครับผมลืม หนึ่งแต้มครับผม ใสสวยๆครับ ดักไว้หลายจุดครับผมก็ต้อง ขับรถไปดูเลยครับ มันก็เป็นคลองยาวอยู่ครับผมแต่ว่ามันลงไม่ได้ ลงได้เป็นบางจุด ก็ลงดักครับ ฝั่งนี้ก็เป็นนาข้าวของชาวบ้านครับผม ไม่รู้ว่ามีหนูหรือเปล่า ไม่ได้มาดูสักทีครับฝนตก โอเคครับ อีกถึงอีกหมายหนึ่งครับผม ตรงนี้น่าจะดักไว้ตามหลังเหมือนกันครับ ตามหลังนะครับตรงนี้ ถ้าจำไม่ผิด น่ามีมากๆแต่ว่าไม่รู้มันจะเข้ากับดักเราหรือเปล่าครับผม จริงด้วยมีครับผม นี่ก็ใสงามอีกแล้วครับ อาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับผม ลืมถุงมาอีกแล้วครับเดี๋ยวผมไปเอาถุงก่อน แต้มที่สองครับผม มาอีกหลังหนึ่งครับผม นี่ครับที่ผมดักแล้วก็ถ่ายไว้ ให้ดูเมื่อวานครับผม จะมีตัวอีกหรือเปล่า เหยื่อ ส่วนมากมัน จะลอยนะครับเหยื่อปลา อันนี้น่าจะเป็นมีส่วนนะครับที่ปลาไหลไม่เข้าครับผม ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอตักดักไว้ต่อ ครับมาถึงอีกหมายหนึ่งครับผม ในคลองเดียวกันนี่นะครับ แต่อีกจุดหนึ่ง แบบนี้หนูก็น่าจะมีนะครับผมดูทรงแล้ว ไม่มีรอยใครมากวนมันเลย แต่วันหลังต้องมาเล็งหาบ้าง เผื่อฟุก อาจจะมัวมัวบ้างนะครับผมเพราะว่าย้อนแสง เป็นยังไงเอ่ย เหยื่อปลามันลอยครับผม อืมเดี๋ยวต้องแก้ไข น่าจะเป็นทุกหลังเลยครับผม โอเคครับ อีกหลังหนึ่งครับผม อันนี้มี หนึ่งแต้มครับผม โอ้ได้สามแต้มครับวันนี้แต่ยังเหลืออีก ตุ่มอีกหลังหนึ่งครับผม รอติดตามครับ หลังสุดท้ายครับผม โอ้ ไม่ได้ครับผม ดักไว้ต่อครับผม นะครับสรุปนะครับผม ก็ได้ทั้งหมด สามตัวครับผม สวยๆ ครับใคร เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ช่องวิถีช่างด้นนะครับผม กับการหาอยู่หากิน ตามวิถีครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม คลิปหน้าจะทำอะไร รอติดตามครับผมสวัสดีครับ